สวัสดีครับท่านผู้ชมมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดมาชมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวประจำปี 2566 ที่ตำบลผาน้ำย้อยนำโดยนายอำเภอหนองพอกนายภัสกร ธนแสนไทยนำส่วนราชการมีเกษตรอำเภอมีพัฒนาการอำเภอสาธารณสุขอำเภอสัสดีอำเภอมีปศุสัตว์อำเภอการศึกษานอกโรงเรียนและครับ ในหน่วยงานต่างๆที่มาร่วมกับลงแขกเกี่ยวข้าวในครั้งนี้เพื่อให้เกิด ครับการความรักความสามัคคีอยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเพื่อ ให้ลดค่าใช้จ่ายในการ จ้างแรงงานเพื่อให้เกิดความ อนุรักษ์ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวให้คงอยู่ในชุมชนนี่ครับก็มีหน่วยงานราชการมาร่วมด้วย
เจ้านายครับ อย่าสิด่าผมหลายเด้อครับ อีหลีแล้วผมก็ยอมรับ ว่าผมมันอาภัพความรู้
ไม่เพลงนี้ไอ้ติ๋งชอบ ชอบ ไม่ได้บอกเจ้านายบอกนายครับนายครับ
ปริญญาก็บ่มีนำเพิ่นอาศัย Google กับ YouTube เป็น
ไอ้ติ๋งชอบ
ครู ออกจากบ้านมาลุยมา สู่ก็มาแต่ผมคือหัวใจ ของบ้านค่าแรงหลักร้อยต่อวัน แต่มันคือความฝันของครอบครัว ผมยอมทนเจ็บช้ำกับคำด่า เพื่อกลับบ้านนาไปเจอกับรอยยิ้มหัวแห้งคัก ใจคนถูกยามมันเครียดแห้งคัก แต่คิดพ้อหน้าคนที่เฮาฮัก
ในการลงแขกเกี่ยวข้าววันนี้ก็ให้ความเพลิดเพลินสนุกสนานฟังเพลงไปด้วยฟังหมอลำไปด้วยวิทยุทรานซิสเตอร์ของ ดั้งเดิมครับก็มีกำนันตำบลผาน้ำย้อยกำนันภูธรก็ยังได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนในตำบลผาน้ำย้อย เชิญมาร่วมด้วยช่วยกันเกี่ยวข้าวลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อความ สมัครสมานสามัคคีเอาแรงกันขอแรงกันเนี่ยโดยมีนายอำเภอหนองพอกท่านพัชกรนี่ก็เกี่ยวข้าวเก่งมาพร้อม แม่บ้านมหาไทยในอภิรยาท่านก็เกี่ยวข้าวเก่งผู้สื่อข่าวได้สังเกตเห็นกับก็จะเห็นได้ว่านี่นะครับความครับพร้อมเพียงความสมัครสมานสามัคคีความมีน้ำใจอันเดียวอยู่ในชุมชนความรักความสามัคคีเอาแรงกันในการเกี่ยวข้าวลดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนี่การลงแขกเกี่ยวข้าวอันดั้งเดิมของ ชาวนาเราที่นายอำเภอหนองพอกท่านก็รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองพอกได้เกี่ยวข้าวนี่เอาแรงกันก็จะดีลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สร้างความสมัครสมานสามัคคีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอีกด้วยนะครับทางครับอช.หรืออาสาสมัครชุมชนก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันตลอดทั้งกับทุกฝ่ายที่มาร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวในวันนี้จะเห็นได้ว่ามีความรัก มีความรักลงเกี่ยวแต่เช้าๆ
ในวิถีของชุมชนเนี่ยในวิถีประเพณีพื้นบ้านเรามีวิถีที่งดงามอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยด้วยภารกิจหน้าที่การงานของส่วนราชการต่างๆ ของชุมชนหรือของบ้านใกล้เรือนเคียง วิถีเหล่านี้จึงเริ่มหายไป แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราไม่ควรจะปล่อยให้เศรษฐกิจหรือสภาพแวดล้อมเนี่ยทำให้วิถีประเพณีที่งดงามเหล่านี้หายผมก็อยากเชิญชวน อยากจะฝากทุกพื้นที่นะครับดำเนินกิจกรรมชักชวน บ้านใกล้เรือนเคียงชักชวนส่วนราชการ รวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมเหล่านี้ นอกจากเราจะได้เป็นการประหยัด ค่าจ้างรถไถแล้วเนี่ย ลดรายจ่ายแล้วเนี่ยเรายังจะได้ความรักความสามัคคีกลับคืนมาอีกครับ
นี้ดีใจนะครับใช่ ใช่